ฝนตกครับ เมื่อวานก็ตกตรงแต่เมื่อวานนะครับ ตกติดต่อกัน จนถึงวันที่ 26 ครับ พายุก็จะออกครับ เดี๋ยวก็แรงเดี๋ยวก็ค่อยครับ ตกประมาณนี้แหละครับ ปล่อยๆอย่างนี้แหละครับ แต่น้ำมีไหมถามว่ามีไหม ก็ไม่เห็นมีน้ำเยอะแยะเลยครับ มันไม่เหมือนฝนที่ว่าตกมาแรงๆทีเดียวครับ บรรยากาศครับต้นลำไยครับ บรรยากาศที่สวนหลังบ้าน ก็จะประมาณนี้ครับ สวนหลังบ้านครับ สวนจะอยู่มุมนู้นครับ ต้นมะพร้าวครับ มองเห็นต้นมะพร้าวนะครับนั่นคือสวนครับ ต้นมะพร้าวต้นนั้นครับผม แล้วมีต้นกล้วยแล้วก็ สวนทางนู้นครับ ที่มองเห็นต้นไม้แดงครับ ที่ เลยตรงโล่งๆนั้นไปนิดหนึ่งก็สวนก็อยู่ตรงนั้นครับ นี่คือสวนหลังบ้านนี่ก็หลังบ้านนิดหน่อยก็อยู่ตรงนี้ครับนี่คือหลังบ้านจริงๆ ถึงต้นมะพร้าวต้นนี้ครับ เขตแดนครับ จะอยู่ต้นมะพร้าวสองต้นนี้ ครับ ข้างๆก็จะมีต้นลำไยแล้วก็ต้นผักติ้วป่า แล้วก็มีพวก เลื้อยครับ ไม้เลื้อยครับ เป็นผักครับเนี่ย ก็ขายได้ดีอยู่ครับ นี่อันนี้เป็นครัวครับห้องครัว ครัวข้างหลังครับ ครัวใหญ่อยู่ครับ เป็นห้องนอนก็ได้ครับผมลำไยก็มีลูกนิดเดียวเองครับนี่ ลำไยไม่ดกคือไม่ได้ดูแลปลูกแบบธรรมชาติ ดูอีกต้นหนึ่งครับ ด้านข้างครับผมนี่ก็จะมีนี่จะเป็นหลังคากระเบื้อง กระเบื้องก็มีแตกนี่ครับ มีแตกด้วยครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ต้องรื้อเปลี่ยน ก็ไหลรั่วเข้าไปในครัว อันนี้ครัวข้างๆครับ ตรงนี้ นี่ครับลำไยครับ ลำไยพันธุ์อีดอ ปลูกแบบธรรมชาติใบไม้ก็จะขัง นี่ครับ สวยครับ ตรงนี้นานแล้วครับ ปลูกหลายปีแล้วครับนี่เป็นลูกเพิ่งเป็นลูกปีสองปีนี่ครับ ลำไยที่สวน เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งครับ สวนหน้าบ้านครับผมสวนหน้าบ้านก็จะอีกประมาณหนึ่งนะครับ ครับ เอาให้เบิ้งเดี๋ยวซ้ำนี่นะครับ ดูได้เท่านี้ครับ แล้วก็จะมีต้นยางนาของสวนข้างๆครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนหน้าบ้านครับ สวนหน้าบ้านก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมี พวกผัก ฟักทองครับ ปลูกไว้ขายยอด แล้วก็มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ แล้วก็มี เรียกว่าอะไรครับมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ต้นโตครับ แล้วก็มีผัก สมุนไพรบ้านๆครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับผม ตื่นเช้ามาก็จะมาชมอย่างนี้ครับ มารับลมมาชมบรรยากาศมาชมผักชมอะไรอย่างนี้ครับ นี่ครับ เพาะกล้าไม้ ยางนาก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้คืออีกส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่ที่นาครับ มันก็เยอะเหมือนกันครับ เยอะกว่านี้อยู่ครับ อันนี้ก็ประมาณไม่ถึง100ต้นหรอกครับ กล้าไว้ครับกล้าเล็กๆอยู่ครับ เอาไว้ปลูกอยู่ที่นาครับ แล้วก็มีต้นพลูขึ้นตามต้นมะขามหวานครับผมมะขามหวานก็จะประมาณนี้ครับมะขามหวาน ครับ ส่วนก็จะเป็นบ้านของพ่อครับ หลังนึงครับ เป็นบ้านพ่อเป็นบ้านไม้ครับ ส่วนมากจะเป็นบ้านไม้สไตล์เดียวกันหมดเลยครับ แนวทั้งหมดนะครับแถวนี้ครับ ก็มีแต่บ้านญาติครับ เป็นบ้านญาติบ้านอะไร บ้านเก่าแล้วครับ ผม บ้านพ่อก็จะอยู่หลังข้างหน้าครับ อยู่ติดกัน อันนี้เป็นหน้าบ้านครับ ก็จะตกแบบนี้นะครับ ทั้งวัน ตกแบบนี้ครับ เดี๋ยวก็แรงเดี๋ยวก็ค่อยครับ ก็อยากให้ตกมาแรงจะมีน้ำขังครับผม มะละกอสวยมากครับกำลังขึ้น